เดือนนะคะตราบจนชั่วนิรันดร์นะคะ ใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ ในการตัดสินใจหรือว่าตัดปัญหาถึงแม้จะเกิดขึ้นที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะว่าอันนี้คือการเริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ เราเลือกแล้วนี่คือการเริ่มต้นชีวิตคู่ เป็นชีวิตที่จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย ขึ้นอยู่กับความอดทนและก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ยิ่งยืนนานและก็มีตัวน้อยๆให้ได้ชื่นชมนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือครับ อ่ะขอท่านครับขอถ่ายภาพก่อนลงครับ ตอนนี้ได้รับคำอวยพรจากท่านวาสนาฤทธิ์ช่วยนะครับ ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่สำนักงานเขตเทพรักษ์ธนาคารไทยพาณิชย์ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็มองวิดีโอเล่นกล้องหน่อยท่านประธานครับเออ อ่าขอบคุณครับขอเชิญท่านประธานพักผ่อนครับขอเสียงปรบมือท่านประธานครับ ขอโทษครับอ่าตอนนี้เสร็จพิธีการแล้ว ผมติดไปเมื่อเช้านะอยากเห็นคู่บ่าวสาวมอบภาพประทับใจอีกหนึ่งครั้ง เป็นอะไรดีเอ่ย หอมก็พอนะ เมื่อสักครู่มีคนบอกจุ๊บเลยจุ๊บเลยแต่ผมว่าน้องเขาไม่ให้เนาะนะหอมก็พอนะในชุดราตรีสู่สากลเมื่อเช้าชุดไทยนะตอนนี้ชุดราตรีสู่สากลเมื่อเช้านั่งตอนนี้ยืน เอาละครับช่างภาพเตรียมตัวครับสื่อมวลชนเตรียมตัวครับ ภาพประทับใจคู่บ่าวสาวมอบให้ หอมเลยเจ้าบ่าวก่อนหนึ่งสองสาม เอ้ย ช่างวิดีโอบอกค้างไว้ค้างไว้ เจ้าสาวครับเอาคืนครับเอาหนึ่งสองสาม เออปรบมือครับ วันนี้เลี้ยงฉลองแบบเรียบง่ายเลยนะครับกันเองสบายสบายชิวๆอ่ะ ลำดับต่อไปเป็นการกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการเชิญครับ
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณแขกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับ ผมและก็เจี๊ยบนะครับ ที่ได้ร่วมงานมงคลสมรสของเรานะครับ ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้แขกทุกท่านรับทานอาหารให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะฟังเสียงหวานๆของเจ้าสาวน้องเจี๊ยบครับ
ก็ขอกราบขอบคุณครอบครัวนะคะ แล้วก็กราบขอบคุณญาติพี่น้อง แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานของเราสองคนในวันนี้ เราสองคนก็คือตั้งใจทำกันมากเลยวันนี้ตั้งแต่การจัดหาสถานที่ การสรรหาเมนูอาหารที่อร่อยให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ผู้มีเกียรติทุกท่าน รับประทานอาหารอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือครับ เอาละครับตอนที่